ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของงานถักงานฝีมือ ก็เมื่อเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีหนังเรื่องบาร์บี้เนาะที่กำลังเป็นกระแสมากเลยนะคะ ขวัญก็เลยมาแกะกล่องเล่าเรื่อง แต่ไม่ใช่บาร์บี้นะคะ แต่เป็นตุ๊กตา Monster High ค่ะนะคะ ก็เป็นลักษณะแนวเดียวกันนะคะกับบาร์บี้นะคะ ก็คือเป็นแนวตุ๊กตาแบบแนว American Girl นะคะ แต่ว่า ในตุ๊กตาของ Monster High เนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาแนวหลอนๆนะคะ ลูกแวมไพร์ลูกของหมาป่านะคะแมวแคชเมียร์อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็มาเรียนอยู่ในรั้วโรงเรียนเดียวกัน แล้วก็มีเรื่องราวมากมายสนุกสนานก็ว่ากันไปนะคะ ตามสไตล์หลอนๆโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปชูตุ๊กตาของขวัญกันแต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้มีครบทุกตัว มีแค่บางตัว แต่ว่าอยากมาเล่าให้ฟังไปค่ะ ท่านี้เสน่ห์ของตุ๊กตากลุ่มนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่ว่า แขนขาของเขาสามารถดัดได้นะคะ เพราะว่าปรับจูนต่างๆ ก็คือโพสท่าทางต่างๆได้นะคะ เราจะใส่จินตนาการให้เขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนยังไงก็ได้ นะคะ แล้วก็หน้าตาที่ออกเป็นแฟนตาซีที่ไม่เหมือนใคร นะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ให้ดูกันนะคะ ว่าความสนุกของเขาก็อยู่กันตรงนี้แหละค่ะ สองคนนี้เขาก็เป็นแนวตุ๊กตาที่มาจากหนังมาจากซีรีส์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นตุ๊กตาของฝั่ง Evil Monster นะคะ ก็ จะเป็นตรงข้ามพูดตรงข้ามกันดีกว่า ก็อันนี้เขาจะเป็นลูกของเจ้าหญิงเจ้าชายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์นะคะ เจ้าหญิงออโรราอะไรต่างๆนะคะ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าฝั่งตัวร้ายก็คือ Monster High นั่นเอง ดูกันสนุกๆนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม บาย